การกลั่นกรองคุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบตรวจสอบเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์หรือ CVS นะครับเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมการประยุกต์ใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Connect Center ครับซึ่งโอกาสนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านสน.จิรพลนะครับลิวาศึกษานิเทศนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราชครับผมอนุญาตเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
แบ่งขั้นตอนออกมาเป็นหลักๆได้ทั้งหมด2ขั้นตอนนะครับในขั้นตอนส่วนแรกนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราคัดเลือกนะฮะและก็พัฒนาในส่วนของคณะกรรมการนะครับและในขั้นตอนที่2นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการกลั่นกรองตัวคุณภาพสื่อก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติงานละในส่วนแรกเราเตรียมความพร้อมบุคคลก่อนส่วนที่2เราเริ่มปฏิบัติงานนะครับคราวนี้วิธีการนะฮะแล้วก็หลักการในการดำเนินงานเพื่อการกลั่นกรองคุณภาพสื่อที่เราจะต้องนำไปใช้กันต่อไปเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเราจะมาดูกันนะฮะอย่างแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องมีการคัดเลือกนะฮะตัวคณะกรรมการที่จะนำมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในการดำเนินงานกลั่นกรองสื่อในส่วนนี้นะครับซึ่งมาจากไหนบ้างอันที่1เลยนะฮะก็คือเป็นกลุ่มของผู้บริหารการศึกษานะครับกลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มของผู้บริหารการศึกษานะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของศึกษานิเทศนะฮะรวมทั้งเป็นกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อหาเฉพาะด้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกหนึ่งส่วนก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขานั้นๆอย่างน้อยเป็นเวลา5ปีนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนนี้ก็คือเรื่องของ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมให้อีกส่วนหนึ่งในกรณีที่เรามีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องกลุ่มนั้นเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะฮะแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของ5บุคคลแรกนะฮะก็สามารถนำเข้ามาใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับเราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ในส่วนนี้นะครับ คราวนี้ในขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเราดูจากตัวเอกสารคู่มือที่ตอนนี้ทุกท่านน่าจะมีแล้วนะครับจากที่เราได้เราโดดไปเนี่ย นะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับทีนี้คณะกรรมการแต่งตั้งมาจากไงบ้างตรงนี้จะมีตัวอย่างของคำสั่งไว้ให้เลยนะครับเป็นคำสั่งระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับโดยคำสั่งในคณะกรรมการชุดที่5เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีระบุเอาไว้ว่าเป็นคณะกรรมการดำเนินงานกลั่นกรองคุณภาพสื่อเข้าสู่ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยจะแบ่งคร่าวๆนะครับเป็นทั้งหมด4ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือประธานคณะกรรมการอันนี้เนี่ยจะเป็น ในกลุ่มของผู้อำนวยการนะครับเป็นหรือว่ารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ได้นะครับและในส่วนของรองประธานกรรมการนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ผู้อำนวยการกลุ่มก็จะแบ่งได้2กลุ่มจะเป็นกลุ่มนิเทศก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มการส่งเสริมก็ได้นะครับคราวนี้ในส่วนของคณะกรรมการเราก็ย้อนกลับไปในส่วนของ ของสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือจะเป็นในส่วนของคณะกรรมการชุดที่เราแต่งตั้งขึ้นมานะครับจาก6กลุ่มตัวอย่างเมื่อกี้นะครับและคราวนี้เนี่ยในส่วนของคณะกรรมการและเลขานุการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสน.นะฮะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาสื่อนะฮะหรือว่าจะเป็นผู้ที่รับการมอบหมายจากสำนักงานพื้นที่โดยตรงก็ได้นะฮะหน้าที่คืออะไรหน้าที่คือการกลั่นกรองคุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับโดยใช้ระบบ CVS ที่เราพัฒนาขึ้นตรงนี้นะครับซึ่งจะมีเกณฑ์การกลั่นกรองให้อย่างละเอียดนะฮะเกณฑ์การกลั่นกรองเนี่ยและทีนี้เนี่ยเมื่อเรากลั่นกรองเสร็จปุ๊บสื่อที่คุณครูนำเสนอเข้ามานะครับก็จะได้รับการอนุมัตินะครับเมื่อรับอนุมัติแล้วเนี่ยก็สามารถเผยแพร่บนระบบดิจิทัลได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่สื่อในระดับต่อไปนะครับคราวนี้ อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดของคณะกรรมการในการพัฒนานะฮะพัฒนาอะไรบ้างพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางศึกษาให้มีความรู้เกี่ยวกับการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับรวมถึงการสร้างและกลั่นกรองสื่อนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะ มีรายละเอียดที่เราสามารถดำเนินการพัฒนาได้ใน ขั้นตอนเดียวกัน นะครับคราวนี้ คณะกรรมการที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับถามว่าจะมีที่มายังไงได้บ้างมีเงื่อนไขอะไรยังไงได้บ้างนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มจากการเตรียมข้อมูลพื้นฐานของคณะกรรมการก่อนเนี่ยเราจะแบ่งได้2กลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกก็คือคณะกรรมการที่เป็นสมาชิกของ OBEC Content Center อยู่แล้วนะครับหรือกลุ่มที่2อาจจะยังไม่เป็นสมาชิกทีนี้คำถามคือถ้าไม่เป็นสมาชิกแล้วจะเป็นคณะกรรมการได้อย่างไรนะฮะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า บางครั้งนะฮะจะมีเงื่อนไขเช่น ครูหรือสถานีเทศที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งมานะครับพอเปลี่ยนตำแหน่งมาปุ๊บบางท่านนะฮะตอนที่เคยอยู่โรงเรียนเก่าหรือสถานศึกษาเก่าใช้อีเมล Account ของโรงเรียนนั้นๆนะครับแล้วเมื่อย้ายสถานศึกษาย้ายที่ทำงานย้าย ตำแหน่งนะครับก็จะมีการเปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการไม่เป็นสมาชิกในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงกรณีนั้นก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยขั้นตอนจะง่ายขึ้นก็คือแอดมินของสพฐสามารถที่จะแอดมินขออภัยฮะแอดมินของสพฐนะฮะสามารถเพิ่มสิทธิ์ให้กับคณะกรรมการได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกตรงนี้เนี่ยก็มีสองแนวทางในทางที่1ก็คือกรรมการท่านนั้นๆเนี่ย สมัครเข้าเป็นสมาชิกด้วยตัวเองนะครับหรือแอดมินจะเป็นผู้เพิ่มข้อมูลให้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับซึ่งข้อมูลมีอะไรบ้างเช่น ในส่วนของบัญชีผู้ชื่อบัญชีผู้ใช้นะฮะกำหนดรหัสผ่านในตัวที่เราต้องใช้คือตัวที่เป็นดอกจันสีแดงก่อนนะครับและข้อมูลอื่นๆเราก็อาจจะให้ กรรมการไปเติมเนื้อหาของตัวเองได้นะครับมีการใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะมีสถานะตรงนี้ก็ปรับเป็นใช้งานนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อก็จะมีอีเมลนะฮะที่ใช้งานได้จริงแล้วก็ที่อยู่ก็จะเป็นจังหวัดนะฮะแล้วก็จะ มีส่วนของอำเภอให้เลือกนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ตำบลแล้วก็ไปรหัสไปรษณีย์นะครับหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กว่าเป็นผู้ใช้งานที่เป็นครูหรือเป็นอาจารย์หรือเป็นนักเรียนที่อยู่ในสังกัดสพฐนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนสถานะของกลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยจากบุคคลทั่วไปในการสมัครครั้งแรกนะครับให้เขาดำเนินสถานะในฐานะของครูอาจารย์ก่อนแล้วเราก็กำหนดบทบาทเป็นครูก่อนนะครับแล้วก็เลือกเขตพื้นที่นะฮะเลือกโรงเรียนหลังจากนั้นเราถึงค่อยมาเปลี่ยนสถานะของเขาอีกครั้งหนึ่งตามลำดับนะครับ คราวนี้ เวลาที่เราจะพัฒนาคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองที่ว่านี้ควรจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะฮะเราแบ่งได้3ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของการใช้งานระบบ CVS นะครับเรื่องที่2คือเรื่องของเงื่อนไขของการผ่านเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ของสื่อนะครับเรื่องที่3ก็คือรายละเอียดที่ต้องพิจารณาในสื่อนั้นๆนะฮะตรงนี้เนี่ย3ประเด็นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คณะกรรมการพัฒนาจะต้องดำเนินการให้คณะกรรมการกลั่นกรองนะฮะ มีข้อมูลในส่วนนี้อย่างครบถ้วนนะครับ คราวนี้ ในขั้นตอนที่2นะฮะก็คือในส่วนของการกลั่นกรองละคราวนี้การกลั่นกรองเนี่ยจะมีไทม์ไลน์การกลั่นกรองยังไงบ้างนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่อันที่1คือ user หรือผู้ใช้งานก็คือครูทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นคนที่นำเข้าสื่อที่ตัวเองพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยผ่านระบบ CMS นะฮะเมื่อผ่านระบบ CMS เสร็จปุ๊บนะครับคณะกรรมการนะฮะตรวจสอบสื่อนะครับ สื่อที่ตรวจสอบเสร็จปุ๊บถ้าอนุมัติผ่านเกณฑ์นะฮะผ่านระบบ CVS เพื่อผ่านเกณฑ์ถ้าผ่าน2คนสื่อนั้นก็เผยแพร่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านอาจจะผ่าน1คนอีกคนนึงขอให้มีการปรับปรุงเพิ่มเติม ครูหรือว่า user ผู้นั้นก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงตามข้อเสนอแนะแล้วก็ให้มีการอนุมัติอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ คราวนี้ในส่วนของการกลั่นกรองสื่อนะครับตรงนี้เนี่ยในเอกสารนะฮะท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านสามารถที่จะพิจารณาเพิ่มเติมได้ด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือถ้าเป็นสื่อประเภทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเราเรียกอีบุ๊กนั่นเองนะฮะตรงเนี้ยเนื้อหามีอะไรบ้างด้านเนื้อหาอย่างที่1คือต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมและความมั่นคงของชาตินะครับอย่างที่2คือต้องเป็นสื่อที่มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ตรงนี้สอดคล้องยังไงเวลาที่เราอัพสื่อเข้าไปในระบบใช่ไหมครับเราจะต้องมีการเลือกวัตถุประสงค์การเรียนรู้เป็นคำอธิบายคร่าวๆนะฮะสื่อเนี้ยกับตัววัตถุประสงค์ต้องมีความสอดคล้องกันนะครับเวลาที่เราตรวจสอบเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความถูกต้องของข้อมูลนะฮะรวมทั้งถูกต้องสอดคล้องเกี่ยวกับมาตรฐานและก็ตัวชี้วัดของรายวิชาและระดับชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็น ผู้ตรวจสอบกลั่นกรองเนี่ยเราต้องดูอย่างค่อนข้างละเอียดนะฮะสื่อที่ผ่านมานะครับจะมีมาตรฐาน ทุกชิ้นนะครับสอดคล้องและตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นทั้งผู้ใช้และผู้ พัฒนาเขาก็จะได้ผลประโยชน์จากในส่วนนี้อย่างเต็มที่นะครับในส่วนด้านที่2ก็คือเรื่องของการออกแบบนะในกรณีของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับด้านที่2เนี่ยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ควรจะมีอะไรบ้างเช่น1ออกแบบสวยงามน่าสนใจนะครับเพราะอิเล็กทรอนิกส์มันก็ต้องดึงดูดความสนใจของผู้เรียนใช่ไหมครับอันที่2คือเหมาะสมกับระดับชั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบางทีสื่ออาจจะ เสียฉูดฉาดมากเกินไปอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับหรือบางทีมีเรื่องของ ข้อความนะหรือบางทีคำยากคำง่ายในแต่ละระดับชั้นใช่ไหมครับก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะฮะการใช้งานง่ายและสะดวกคือเป็น friendly นะฮะ user friendly เราต้องใช้งานได้สะดวกในการทำงานตรงนี้นะครับการแสดงผลในแต่ละหน้ามีความเหมาะสมนะฮะแสดงผลถูกต้องทางภาพเสียงและสื่อวิดีทัศน์นะฮะมีการลิงก์เชื่อมโยงไปจุดต่างๆได้ถูกต้อง นะครับคราวนี้ในสื่อประเภทที่2คือสื่อของวิดีโอนะฮะด้านเนื้อหาเนี่ยทั้ง8ประเภทจะมี scope เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ในด้านออกแบบจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับเช่นด้านออกแบบนะครับ เรื่องของสื่อวิดีโอด้านออกแบบก็จะเป็นเรื่องของข้อความมีความเหมาะสมกับระดับชั้นนะครับรูปแบบรูปภาพวิดีโอถูกต้องเหมาะสมกับระดับชั้นเสียงบรรยายชัดเจนถูกต้องเหมาะสมกับระดับชั้นนะฮะเสียง จะแตกอะไรอย่างนี้ก็จะมีข้อที่ต้องพิจารณาไปถ้าเกิดเสียงแตกก็จะเหมาะสมหรือไม่อย่างนี้นะครับทีนี้ในสื่อที่3ประเภทรูปภาพนะฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเนื้อหาจะเหมือนเนื้อหาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับดีไซน์ตรงนี้จะแตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของดีไซน์นะครับสื่อจะต้องมีความหมายนะฮะแล้วก็สื่อถึงเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับมีความเหมาะสมกับระดับชั้นนั้นๆนะครับออกแบบได้สวยงามน่าสนใจนะฮะตรงสื่อ image ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะ scope ไปถึงกลุ่มของ info ด้วยนะครับ แล้วก็สื่อประเภทที่4ก็คือเรื่องของสื่อเสียงนะครับสื่อเสียงทำยังไงบ้างนะฮะในเรื่องการออกแบบมีความหมายนะฮะแล้วก็สื่อถึงเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอได้อย่างเหมาะสมนะครับเหมาะสมกับระดับชั้นใช้เสียงประกอบการบรรยายได้อย่างเหมาะสมนะฮะมีระยะเวลาที่เหมาะสมกับเนื้อหาไม่ใช่ยืดเยื้อมากเกินไปอย่างนี้นะครับ สื่อประเภทแอปพลิเคชันนะครับด้านการออกแบบก็คือมีความหมายสื่อถึงเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะฮะใช้เสียงประกอบและเสียงบรรยายได้อย่างเหมาะสมเหมือนกันนะฮะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนมี interact กันนะครับมีเนื้อหาและมี content ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับระดับชั้นนั้นๆนะครับแสดงผลได้ถูกต้องนะฮะสะดวกการใช้งานเชื่อมโยงต่างๆได้ดีนะฮะรองรับระบบปฏิบัติการทั้ง Android iOS Windows แล้วก็เว็บแอปพลิเคชันนะครับส่วนของข้อสอบนะฮะข้อสอบก็จะเน้นเรื่องของการไม่ขัดต่อหลักศีลธรรมความมั่นคงของชาติถูกต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ นะครับ template นะครับ template เนี่ยด้านการออกแบบนะฮะรูปแบบตัวอักษรมีขนาดและสีที่ชัดเจนอ่านง่ายเหมาะสมกับเนื้อหานะฮะมีระดับและระดับชั้นมีความน่าสนใจและดึงดูดใจสำหรับผู้เรียนนะครับในส่วนของสื่อมัลติมีเดียส่วนนี้เนี่ยจะ อาจจะละเอียดไปนิดนึงอาจจะละเอียดเยอะอาจจะละเอียดได้ดีเลยแหละในส่วนนี้ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับเรื่องของมีความหมายและสื่อที่นำเสนอเรื่องราวที่นำเสนอได้อย่างเหมาะสมถูกต้องมีการใช้เสียงประกอบนะครับบรรยายอย่างเหมาะสมมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนนะอย่างเหมาะสม มีเนื้อหาที่ ถูกต้องเหมาะสมกับระดับชั้นนั้นๆนะฮะมีการแสดงผลที่ถูกต้องสะดวกการใช้งานมีลิงก์เชื่อมโยงมีรูปภาพชัดเจนนะครับทีนี้จากในสื่อทั้งหมดเนี่ยนะฮะได้ถ้าเรามาสรุปตรงนี้นะเห็นไหมฮะเราจะเห็นได้ว่าในด้านของเนื้อหาและการสร้างข้อสอบเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะฮะทั้ง8สื่อจะไม่มีส่วนแตกต่างกันในส่วนด้านรายละเอียดเนื้อหาด้านการออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นข้อประเด็นที่เราสามารถนำไปใช้ประกอบการพิจารณาได้นะครับ